สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันบัลลังก์ดอกไม้เหล็ก
ครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครู
ซีซั่น สองพันยี่สิบห้า
และหนูๆจากศูนย์
ครับ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สนามโคกตะเคียนเมนสเตเดียมครับ
บางคนลงไปเพิ่งตื่นนอนครับ
เป็นการพบกันระหว่างสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดเปิดบ้าน
ยังสโลสเลอยู่
รับการมาเยือนของโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี
ขอบคุณนะครับคุณครู
สุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงประกอบไปด้วยอธิมาบุญประกันภัยเป็นผู้รักษาประตู
ศึกบัลลังก์ดอกไม้เหล็กนัดปิด ฤดูกาล สโมสรสุรินทร์หินโคนขอเสียง
แนวรับสี่คนมาดู สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับของทีมเยือนโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีกันบ้างนะครับ
ฮาร์ดคอร์สุรินทร์หินโคนยูไนเต็ด
มีอธิชาแต้มสกุลเป็นผู้รักษาประตูครับ เกมเริ่มครับ
ทุกท่านชมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกอย่างมีความสุขครับ
กีฬาชลบุรีเป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อนนะครับ วางยาวมาจังหวะนี้เข้าทางเพื่อนของสุรินทร์ ปิยวันปิยวันหนุนโด่งไปอีกครั้ง อติพรอติพรไม่ทันแล้วครับบอลข้ามเส้นหลังไปแล้วเป็นลูกตั้งเตะของชลบุรี ลูกฟรีคิกริมเส้นนะครับของกีฬาชลบุรีเปิดเข้ามามงเช็ดแล้วก็ย้อนไปเข้ามือของมาอาทิมารับไว้ได้สบายมาเริ่มแล้วนะครับ จังหวะนี้สุรินทร์หินโคนเปิดฟรีคิกเข้าไปยิงยัดแล้วบอลตั้งมายิงซ้ำก็ยังติดบล็อกครับบอล ติดบล็อกออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมของสุรินทร์หินโคนครับบล็อกเอาแล้วครับเป็นโอกาสของกีฬาชลบุรี ยิงไกลจังหวะนี้วรธรเอาชนคานครับโอ้โห เป็นจังหวะยิงไกลของภัทรมนนะครับบอลไปชนคานแต่ยังได้บุกต่อ เปิดมาฉลับแล้วจ่อๆจังหวะนี้โอ้ยังไปติดเซฟอือหือยังช่วยกันมงสกัดออกมายังไม่พ้นอันตราย แถวสองมีไหมไม่ได้เลยครับหินโคนนี่ดูจังหวะยิงชนคานอีกครั้งครับของภัทรมน ยิงบอลโด่งย้อยเกือบจะเสียบใต้คานอยู่แล้วนะครับแต่มัน น้ำหนักแรงไปนิดเดียวยิงซ้ำจังหวะสองจังหวะนี้ของปีชากรก็ยังไปติดเซฟครับอ้าวแล้วจังหวะนี้บอลตกยิงเรียบร้อยเลยครับโตตัดกลับมาเป็น กีฬาชลบุรีได้ประตูขึ้นนำครับ นี่ครับ ยิงจ่อๆแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ เป็นจังหวะที่ขึ้นเกมมาทางด้านซ้ายครับ ปีชากรเปิดเข้าไปอธิมาเนี่ยรับแล้วบอลไม่อยู่ซองนะครับเหมือนจะกลัวจะไปชนกับเพื่อนร่วมทีมสุดท้ายบอลเลยไปถึงสุภัสสรซ้ำจ่อๆเข้าไปไม่เหลือครับ พื้นที่ว่างพยายามจะเปิดเสียหลักแล้วก็บอล หลุดออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะของกีฬาชลบุรีและก็ไม่ทันครับ จบครึ่งแรกครับ
การแข่งขันครึ่งเวลาแรก
ทางด้านของสุรินทร์หินโคนตามหลัง
เยือนครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี
โรงเรียนกีฬาชลบุรีอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ
นำครับหนึ่งประตูต่อ
มาชมกันต่อนะครับในครึ่งเวลาหลังครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาและผู้ตัดสินอีกครั้งหนึ่งครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มแข่งขันกันต่อนะครับ
ขอให้ทุกท่านโชค
ครึ่งหลังออกไปทางด้านขวาให้กับสุภัสสร ภัทรมนหนุนมา แล้วครับจังหวะนี้พัฒนนภัทรมนเปิดมาหน้าประตูยิงโดนไม่เต็มเท้าครับ ได้ครับทางด้านของปิยวันเป็นเกมบุกของโรงเรียนกีฬาชลบุรีอีกแล้วครับปีชากร ให้ช่องนี้สุภัสสรแปร เรียบร้อยเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ
และเป็นประตูที่สองเข้า
ดูอีกครั้งครับ ปีชากรเนี่ยจ่ายมาครับ แล้วก็บอลเลยมาถึงสุภัสสรก็แปรจอจอไม่เหลือเหมือนเดิมเลยครับ ยืนถูกที่ถูกเวลาครับสุภัสสร พรยังออกบอลไม่ได้ไหลมาให้กับอติพรอติพรพยายามจะกระชากไปเอง จังหวะนี้ลื่นล้มลงไปเองครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร เอาละครับเป็นโอกาสของโรงเรียนกีฬาชลบุรีครับวรันทรหลุดมาวรันทรยิงเองเรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อศูนย์
และประตูที่สามในเกมเกิดขึ้นเป็นของหมายเลขยี่
โอ้ได้ประตูติดติดกันเลยครับ เอาดูจังหวะภาพช้ากันก่อนนะครับวรันทรพงษ์โคกศรีครับหลุดเดียวๆมาแปรจังหวะนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับโดนตัวต่อตัวกับอธิมาบุญประกันภัย สามประตูต่อศูนย์ครับทันข้าง พระมาพร แทงต่อมาจังหวะนี้มีเพื่อนเติมมาแล้วเปิดมง เรียบร้อยครับตีไข่แตกได้เป็นหนึ่งประตูต่อสามครับจากกมลชนกเดือนแก้วครับ ทีมเนี่ยดูถดถอยลงไปเลยนะครับแต่พอดันขึ้นมาเป็นเล่นกองหน้าเหมือนเดิมเนี่ยกลับมาทำประตูได้เลยนะครับ
และ
กมลชนกเนินแก้ว
สิบเจ็ดออกหมายเลขสี่เก้า
ก็น่าจะทำให้ทีมสุรินทร์หินโคนกลับมา
มายะ
มีชีวิตชีวามีขวัญกำลังใจ
เกตเกล้า
ขึ้นมาแล้วครับเพราะว่า เกษลาเกษลาจ่ายตามช่องเอาละครับจังหวะนี้สุภัสสรสุภัสสรยิงโอ้โหยังไม่มาครับแฮตทริกของสุภัสสร กมลชนกนะครับ กมลชนกซัดเองนะครับโอ้น้ำหนักได้อยู่อื้อหือเข้ากรอบด้วยครับ แต่ อาทิชาแต้มสกุลไม่พลาดครับบุรีครับก็จะบวกเพิ่มไปนะครับจากสิบสองคะแนนก็จะมีเป็นสิบเอ็ด จากแปดคะแนนอ้าวแล้ว ฟรีคิกจังหวะนี้ได้ประตูเลยครับโอ้ยิงฟรีคิกของมานิตาน้อยเวทครับ
วัดชลบุรี
ปั่นปั่นครับ
การทำประตูของหมายเลข
บอลกระดอนพื้นครับบอลฉลับพื้นแล้วก็
เครือชื่นชม
เปลี่ยนทางเข้าไปครับอธิมาบุญประกันภัยจังหวะนี้พลาดเลยครับผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นห้านาทีนี้ครบแล้วอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับแล้วก็จบเกมครับ สุรินทร์หินโคนเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีไปหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ และเวลาในการถ่ายทอดสดวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในการแข่งขันฤดูกาลหน้าครับกับการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิงลีกหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ